ละสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติเพราะว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าชื่ออะไร ขี้เกียจพิมพ์แม้แต่ชื่อนะมือหงิก มืองอนะ
จารย์ท็อปอย่าดุดิ
พี่พรโชคลาภมีไหมเดี๋ยวดูให้เจ้านะ
พี่พรมีโชคลาภไหมคะ
ไม่ได้เลยไม่มีโชคลาภไม่มีโชคลาภ
ขอบคุณค่ะแชร์แล้ว
วันลูกหนี้จะโอนเงินใช้หนี้ไหม3 วันนี้ มีโอกาสให้ดอกให้ผลมีโอกาสให้ดอกให้ผล
ค่ะให้นะคะ
เขาจะเอาดอกผลมาให้เจ้า นะ นะวัน ตุ้ยโชคลาภ ดูแค่3 วันนี้ดูดิ ตุ้ยโชคลาภ มีอยู่นะแต่ว่าไม่รู้มากหรือน้อยแต่ว่ารู้สึกว่ามีไพ่เหรียญขึ้นมั่ง เร็ว คนละ 9,999 แชร์ เร็วตอนนี้อยู่อีก17 นาทีนะเร็ว คนละ 9,999 แชร์ให้คนละ1คำถาม